มาแล้วสเปคไทย AION UT รถยนต์ไฟฟ้า 100%เปิดตัวในไทยแล้ว ราคาเริ่มต้น 490,000 ถึง 590,000 บาท แบตเตอรี่ ความจุ 60 กิโลวัตต์อาว ระยะทางสูงสุด 500 กิโลเมตร มิติตัวถัง AION UT ความยาว 4,270 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,850 มิลลิเมตร ความสูง 1,575 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตร ความจุที่เก็บสัมภาระท้ายรถ 440 ลิตร รุ่นย่อย AION UT Standard 50 กิโลวัตต์อาว กำลังมอเตอร์สูงสุด 136 แรงม้า ระบบขับเคลื่อน ล้อหน้า ความจุแบตเตอรี่ 50 กิโลวัตต์อาว อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 12 วินาที ความเร็วสูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด 400 กิโลเมตร รุ่นท็อป AION UT Premium 60 กิโลวัตต์อาว กำลังมอเตอร์สูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน ล้อหน้า ความจุแบตเตอรี่ 60 กิโลวัตต์อาว อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 8.3 วินาที ความเร็วสูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด 500 กิโลเมตร ระบบการชาร์จไฟ รองรับช่องชาร์จ Type 2 CCS Combo โดยพอร์ตชาร์จอยู่ด้านขวาของตัวรถ การชาร์จกระแสตรง รองรับสูงสุดที่กำลังไฟ 60 กิโลวัตต์ ชาร์จเร็วด้วย DC Fast Charging จากระดับแบตเตอรี่ 30-80% ใช้เวลาเพียง 24 นาที ฟีเจอร์เด่นของ AION UT โครงสร้างและช่วงล่าง ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังแบบ Torsion Beam ระบบเบรก ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ภายนอกและการออกแบบ ล้ออัลลอย ขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 215/60 ขอบ 16 หลังคากระจก Panoramic Roof แบบ fix พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า หน้าจอมาตราวัดดิจิทัลแบบ Full Digital ขนาด 8.8 นิ้ว หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ช่องชาร์จ USB Type-C สำหรับความสะดวกสบาย ระบบเสียงมาตรฐานด้วยลำโพง 6 ตำแหน่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเพื่อการใช้งานที่ลงตัว เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่มาพร้อมตัวกรอง PM 2.5 ช่องแอร์เพิ่มเติมสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Full Speed Adaptive Cruise Control ช่วยให้การขับขี่ราบรื่น ระบบช่วยขับขี่ ADICO Level 2 เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวก ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอย่างง่ายดาย กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา เพื่อมุมมองที่ครอบคลุม เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ครอบคลุมความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง สีภายนอกตัวถังที่มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี